สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับการรีวิวถนนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นสายบุรีรัมย์นางรองนะครับ ระยะทางจากบุรีรัมย์ไปอำเภอนางรองนี่ประมาณสัก ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะฮะ เป็นถนนขนาด สี่ ช่องจราจรนะครับ ก็ถือว่าเป็นถนนที่มีมาตรฐานพอสมควร ถนนเส้นนี้เป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าหลายๆแห่งนะครับ อย่างเช่นทางซ้ายมือที่เราเห็นนี้นะครับ จะเป็นห้างโรบินสันซูเปอร์เซ็นเตอร์นะฮะ เป็นห้างขนาดใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์อีกห้างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าอีก สองสาม แห่งนะครับ ที่ตั้งอยู่บนถนนเส้นนี้ ประกอบกับถนนเส้นนี้มีโรงแรมตั้งอยู่มากมายนะครับ อย่างเช่นตรงขวามือที่ท่านเห็นปตท.ตรงนี้เข้าไปนิดนึงก็จะเป็นโรงแรม เอ็กซ์ ทู นะครับ แล้วก็ห้างที่ท่านเห็นทางขวามือ อันนี้ก็จะเป็นห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับ คือแมคโคร แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึง ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้า บิ๊กซี นะครับ อยู่ทางด้านขวามือเหมือนกันนะฮะ ในช่วงนี้คนก็เข้ามาใช้บริการห้างสรรพสินค้าประปรายนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ คนก็ยังไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านกันสักเท่าไหร่นักตรงข้ามกับห้างบิ๊กซีจะมีโรงแรมของเครือ ซี พี ก็คือโรงแรม โรงแรมฟอร์จูนนะฮะ ข้างหน้าของเราที่เห็นป้ายไกลๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นห้างโฮมโปรนะฮะ ขายพวกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างตกแต่งบ้านนะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับ ป้ายที่อยู่ข้างหน้านอกจากโรงแรมที่ปรากฏแล้วนะครับ ก็จะมีโรงแรมมาเมซอง โรงแรม เอส จี โรงแรมฮอปอิน นะครับ โรงแรมเบสเวสเทิร์น นะฮะ ซึ่งอยู่ในถนนเส้นนี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปทางมหาสารคามนะครับ ออกไปทางคูเมืองไปขอนแก่นนะครับ ถ้าไปทางขวาเนี่ยจะไปทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราเรียกแยกตรงนี้ว่าแยกเสนสิรินะฮะ บุรีรัมย์เนี่ยมีประชากรประมาณสัก ล้านห้าแสนเก้าหมื่นนะครับ ตัวเลขกลมๆ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรน่าจะเยอะเป็นลำดับที่ห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ <coughs> มีพื้นที่ในตัวจังหวัดนี่ นะครับ น่าจะประมาณสักหกตารางกิโลเมตรนะครับ หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่อยู่ประมาณเนี้ย นะฮะ ความหนาแน่นของประชากรก็ประมาณสัก ห้า หนึ่งห้าสี่จุดห้าแปด คนต่อตารางกิโลเมตรนะฮะ ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ ห้างนี้เป็นห้างเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นห้างแรกๆของบุรีรัมย์เพียงห้างเดียว ตอนนี้การบริหารของห้างก็อยู่ใน มือของรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับนะ ผมมาห้างนี้เพราะว่าจะมา สอบถามเรื่องแพ็กเกจ การใช้เน็ตนะครับ เป็นเน็ตบ้านนะฮะ เดิมทีเน็ตผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณร้อยทับห้าสิบ ตอนนี้จะมาสอบถามว่าถ้า up speed เป็น สามร้อยทับสามร้อยเนี่ยจะได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามพนักงานซึ่งอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ รู้ว่า มันจะได้ตามที่เขา โฆษณาไว้ไหม เพราะว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยเขาได้ออกแพ็กเกจมาว่าให้ลูกค้าที่ใช้ True Online นะครับ สามารถที่จะเลือกแพ็กเกจอย่างใดอย่างหนึ่งได้ในสามแพ็กเกจนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังหาที่จอดรถอยู่นะฮะ เจอที่จอดรถแล้ว ขยับ รถเข็นนะฮะ เอาออกจากช่องจอดก่อน นะครับ เข้าที่จอดนะครับ เดี๋ยว ขอตัว เข้าไปสอบถามแพ็กเกจก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ